ผมคิดว่านอกเหนือจากเรื่องของการดูแลแนะนำเรื่องโภชนาการ ความจริงแล้วในแง่การป้องกันเนี่ยมันต้องมีผู้นำนะผมเคยบอกแพทย์สาธารณสุขจังหวัดว่า อย่าใช้สูตรเดียวกันทั่วทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะฮะเพราะว่าสภาพแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน เช่นในภาคใต้เนี่ยบางจังหวัดบางแห่งเนี่ย บ้านหนึ่งหลังอยู่ในพื้นที่สิบไร่เพราะมีสวนยางไปอีกหลังที่สองอยู่ยี่สิบไร่ แต่ว่าถ้าเราไปดูบ้านในพี่น้องเราภาคกลางหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือบางแห่งเนี่ยเขาอยู่ในชุมชนนะแล้วก็เช้าปุ๊บออกไปกระจัดกระจายทำงานเย็นกลับมาร่วมกัน อย่างนี้การรณรงค์เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่นั้นมีความรู้เรื่องสุขภาพอนามัยทำได้ไม่ยาก เพราะคนอยู่ในกลุ่ม แต่อย่างพื้นที่บางแห่งภาคใต้เนี่ยทำยาก เพราะฉะนั้นคนที่จะไปทำเรื่องเหล่านี้ต้องเข้าใจสภาพทางภูมิศาสตร์ด้วย ที่ผมพูดเรื่องนี้เพราะผมคนหนึ่งที่สนับสนุนเวลา แพทย์สาธารณสุขจังหวัดย้ายไปที่ไหนพยายามบอกเขาเรื่องนี้ว่าต้องพยายามรวมผู้สูงอายุเข้ากลุ่มไม่ได้ เพื่อให้ความรู้กับเขา อันนี้คือส่วนหนึ่งสองที่เป็นโรคกังวล ผมว่าผู้สูงอายุเขากังวลก็คือ ที่จะมีรายได้เลี้ยงตัวเองในตอนแก่ สมมุติพ่อแม่ที่ลูกหลานไม่อยู่หรือไม่มีลูกหลาน มันผมว่าตัวเนี้ยเป็นตัวที่ในที่สุดถ้าเราอ่านข่าวสร้างบ้านเวลานี้บ้านนั้นผู้สูงอายุมีปัญหา และจะตอบคล้ายๆกันว่าวันนี้อยู่ได้ด้วยเบี้ยผู้สูงอายุ ผมนึกบอกว่าอันเนี้ยน่าสนับสนุนต่อไปเพิ่มให้เขา แต่ว่าลองคิดดูว่าคนมีเงินควรจะรับไหม ถ้าสมมติว่าคนที่มีเงินไม่รับเงินนี้เข้ามาเสริมเพิ่มให้คนที่มีปัญหา คุณผมว่าอันนี้เป็นเรื่องที่รัฐบาลต่อไปต้องคิดว่าอย่างน้อยให้เขามีความมั่นใจในเบื้องต้นว่าควรจะเป็นอย่างไรในการที่จะดูแลตัวเองในช่วงอายุมาก แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดในภาพสังคมเราเนี่ยอย่าพยายามที่จะให้คนแก่ไปอยู่บ้านผู้สูงอายุ เพราะว่าไม่มีใครดูแล ได้ดีเท่าลูกหลานตัวเอง ยอมลงทุนเพื่อลูกหลานดีกว่า เช่นให้อะไรกับลูกหลานเพื่อดูแลพ่อแม่ เพราะมันมีตัวอย่างว่าบ้านผู้สูงอายุเนี่ยในที่สุดคนดูแลก็ไม่ใช่บ้านของเขา ไม่ใช่พ่อแม่เขา มันก็เจอคนดีก็ดีไป เจอคนไม่ดีก็ทำร้ายผู้สูงอายุ ผมคิดว่าลูกหลานเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ดีที่สุดในการดูแลผู้สูงอายุของเรา อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ฝากเป็นข้อสังเกตนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ค่อยส่งเสริมที่ต้องทำบ้านผู้สูงอายุมากมาย แล้วก็สลัดให้เพื่อไม่เป็นภาระกับลูกหลาน ถึงยังไงแม้ครอบครัวบางครอบครัวจะเปลี่ยนไปแบบครอบครัวคนตะวันตกก็ตาม แต่ว่าโดยสังคมโดยทั่วไปยังถือว่าบ้านเมืองเราเนี่ยยังดูแลผู้สูงอายุที่ดีกว่าในหลายประเทศในโลกนี้ครับ เราจะใช้คำอะไรก็ตามแต่จริงสาระก็คือต้องช่วยเหลือเขาเราจะไปใช้คำว่าสงเคราะห์หรือจะเป็นสวัสดิการอะไรก็ตามแหละเนื้อแท้จริงๆคืออะไร คือดูแลเขาไหมก็ต้องดูแลเขาการดูแลนั้นก็อาจจะดูแลด้วยรายได้อย่างในผู้สูงอายุหรือดูแลเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยซึ่งเป็นหัวใจสำคัญนะช่วงหลังผมนั่งรถยนต์แวะ ผมไปตะวันออกเฉียงเหนือผมก็แวะตามโรงพยาบาลเพราะเราเคยเปิดไว้เมื่อสามสิบปีที่แล้วก็มีไปเยี่ยมนะซึ่งคนรุ่นนั้นก็ไม่ค่อยเหลือแล้วแต่ว่าไปดูก็พัฒนาขึ้นแต่ทุกแห่งจะบ่นเหมือนกัน เช่นวันก่อนผมแวะไปที่โรงพยาบาลภาคใต้เพราะเคยไปเยี่ยม สมัยหมอชูชัยเป็นโรงพยาบาลแพทย์ชนบทนะฮะเคยไปเยี่ยมที่นั่น หมอที่นั่นก็เกษียณเขาจ้างครึ่งวัน เพราะหมอไม่พอหมอผู้หญิงผมก็ก็ต้องขอบพระคุณมากคุณหมอท่านบอกหมอไม่พอท่านชวนก็ต้องมาช่วยครึ่งวันมาทำให้อย่างนี้ก็มีปัญหา อยู่มากทีเดียวซึ่งผู้บริหารระดับสูงเนี่ยคงต้องสัมผัสนะเพราะว่าอำนาจในการแก้ปัญหานี้อยู่ที่นโยบายแก้ปัญหาระดับสูงก็ผมคิดว่าอันนี้อาจจะช่วยทำให้ลด ความยากลำบากแต่เหนือสิ่งอื่นใดในที่สุดมันหนีไม่พ้นก็คือหลีกเลี่ยงการรักษาโดยการที่ทำให้สุขภาพของเขา แข็งแรงโดยการเสริมเรื่องของการรณรงค์เกี่ยวกับรักษาสุขอนามัยอันนี้ผมว่าต้องทำจริงจังฮะทำจริงจังแล้วก็ ขอย้ำในที่นี้ว่าสสส ควรทำเรื่องนี้จริงจังในแง่ให้ความรู้การไปแข่งกีฬาก็ดีฮะแต่ว่าบางทีมันไม่ได้จูงใจให้คน ทำอะไรเป็นเรื่องชิงชนะอะไรใครแพ้ใครชนะมากกว่า อันนี้อาจจะเป็นส่วนช่วยทำให้ คนตระหนัก คนตระหนักมากขึ้นว่า เป็นอย่างไรวันนี้ผมก็เลยได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่ในสสสหลายครั้งให้กำลังใจเขาและขอเขาว่าเราทำเรื่องชัดๆสักเรื่องสองเรื่องดีไหมแต่ที่เราทำเหมาไปทุกเรื่องเลย แข่งเรือแข่งรถแข่งตะกร้ออะไรเนี่ยก็ดีแต่เราเอาสักเรื่องดีไหมเบาหวาน เรารณรงค์เบาหวานเลยรณรงค์จริงๆเลย รณรงค์ธุรกิจทั้งหลายที่ทำน้ำหวานทำขนมให้ลดความหวาน แล้วเราก็รณรงค์ให้อสมรณรงค์ทุกบ้านลดความหวาน เพื่อลดโรคเบาหวานที่ถือว่าขณะนี้เป็นมฤตยูตัวร้ายที่ทำให้เกิดปัญหาอะไรขึ้นมามากมายโรงพยาบาลทุกแห่งก็ต้องหาเครื่องล้างไตกันมากมายต้องถามว่ามาจากไหนหมอก็บอกผมว่ามันก็เริ่มหลายเรื่องในที่สุดก็เบาหวานเป็นตัวสำคัญเพราะฉะนั้นผมยังบอกสสสเลยว่าในฐานะเราเป็นคนที่เริ่มต้นให้งบประมาณเข้ามาเนี่ยลองทำหลายเรื่องเนี่ยก็ดีทุกเรื่องออกกำลังกายดีแต่ว่าเอาหลักๆสักเรื่องให้เห็นผลเลยกี่ปีห้าปีสิบปีเห็นชัดเลยจังหวัดประเทศนี้คนเป็นเบาหวานน้อยกว่าที่อื่นเป็นต้นเนี่ยนะอันนี้คือสิ่งที่คิดว่าองค์กรทั้งหลายจะต้องคิดเรื่องบทบาทนะเพราะว่าพอดีเงินงบประมาณเยอะเนี่ยก็เริ่ม เออเอาไปใช้อะไรเพราะ สองเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่ใช่น้อยนะแต่ละปีครับ หลายฝ่ายต้องส่วนร่วม ประชาชนอยู่ในพื้นที่ สิ่งที่เขาสัมผัสก็คือวัด ผมว่าทุกภาคอะไม่มียกเว้นกลุ่มมุสลิมก็อาจจะอยู่ในมัสยิดสุเหร่านะฮะชาวคริสต์ก็อยู่ในโบสถ์แต่วัดนี่ก็ยังคงเป็นศูนย์กลางของชาวบ้านแม้คนไปทำบุญวันพระน้อยวันศุกร์พี่น้องมุสลิมเนี่ยเต็มมัสยิดแหละวันอาทิตย์ พี่น้องชาวคริสต์แต่วันพระเนี่ยชาวพุทธไม่ค่อยไปฮะแต่วันวัดก็ยังเป็นที่รวมคนงานศพงานอะไรต่างๆอยู่ตลอดเวลาที่ผมพูดเพราะว่าผมว่าวัดน่าจะมีบทบาทมากกว่านี้ ในแง่ชุมชนเช่นการที่ พระให้ความรู้ชาวบ้าน พระ สามารถใช้โอกาสในวันสำคัญเนี่ยปลูกฝังคนให้ทำในสิ่งที่ระมัดระวังเป็นต้นไม่ใช่เพียงมาเวียนเทียนอย่างเดียวแต่ว่าในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นอาจจะถ่ายทอดความรู้ที่พระต้องมีเหนือกว่าฆราวาสครั้งหนึ่งพระมีความรู้มากกว่าชาวบ้านแต่เดี๋ยวนี้ข้างวัดก็มีคนจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเพราะฉะนั้นผมก็เป็นคนที่สนับสนุน มหาเถรสมาคมให้ มีการอบรมพระธรรมทูต เพื่อให้พระที่ประเทศเนี่ยมีความรู้พิเศษมากกว่าคนทั่วไป มิฉะนั้นคนก็จะไม่ฟังว่าพระจบแค่มัธยมตัวเองมาร่วมพิธีเวียนเทียนจบปริญญาโทปริญญาเอกเป็นต้น ถ้าจะพูดถึงเกี่ยวด้านสาธารณสุขอยากจะขอ อันหนึ่งผมได้ บรรยายที่หลักสูตรสาธารณนูญมีรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขอยู่ด้วยและเราก็ร่างหนังสือถึงปลัดกระทรวงสาธารณสุขกรุณาอย่าใช้อสมไปในทางที่ผิดอสม มีประโยชน์มากในยามมีวิกฤตคนนี้ดูแลยี่สิบบ้านคนนี้ดูแลสามสิบบ้าน ให้ความรู้เขา วันนี้นักการเมืองใช้อสมอาจจะไม่ทั้งหมดแต่อสมมาเล่าให้ฟังเอง ไม่อยากทำแต่ถ้าไม่ทำก็เป็นหมาหัวเน่าในกลุ่ม ต้องทำก็คุณถือเงินนะนี่คุณจ่ายยี่สิบบ้านซื้อเสียงใช้อสมอันนี้ไม่อยากให้ทำเพราะกลไกเนี่ยเป็นกลไกที่เป็นประโยชน์ผมเป็นคนประกาศเรื่องวันสาธารณสุขอสมคุณอภิสิทธิ์เป็นนายกให้อสมหกร้อยบาทค่าตอบแทนเพราะฉะนั้นเราเนี่ยปฏิบัติต่อองค์กรเหล่านี้ในฐานะเป็นองค์กรที่มีประโยชน์คุณค่าและเราไม่อสมมาเป็นเครื่องมือคุณต้องมาเชียร์พรรคผมนะเป็นสมาชิกพรรคผมแล้วคุณจะต้องไปช่วยซื้อเสียงให้เราไม่ทำ อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะถือโอกาสเรียนเพราะผมได้เรียนผู้ใหญ่ในกระทรวงไปแล้วว่าในฐานะเคยเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุข เคยเป็นอาจารย์สอนแพทย์มา ยี่สิบ กว่าปีเนี่ย ห่วงใยบุคลากรสาธารณสุขมีความผูกพันอยู่มากจึงไม่อยากให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งใช้ไปในทางเสียหายถ้าการเมืองมาใช้เรื่องนี้ทำประโยชน์ฝ่ายประจำต้องช่วยกันปกป้อง กับไม่งั้นองค์กรเราก็จะเสียหายไปโดยลำดับแล้วก็ฝากพี่น้องอสมด้วยว่าให้ความรู้ชาวบ้านอย่าเกรงใจนะเพราะต้องเตือนเพราะเขาจะได้อายุยืนยาวมากขึ้นแล้วก็ไม่ ต้องมานอนโรงพยาบาลอันนี้คือสิ่งสำคัญครับครับ ครับก็เหมือนผู้สูงอายุทั่วๆไป ต้องเรียนว่าไม่ได้มีข้อยกเว้น โดยวัยนี้ควรจะเป็นอะไรก็เลยทำให้ ร่างกายยังทำอะไรได้อยู่ เพราะว่าถ้าไม่เป็นอย่างผู้สูงอายุเป็นอะไรหน่อยก็ไปเลย อันนี้ก็เนื่องจากว่าเป็นอะไรก็เลยรู้ตัวว่าเป็นอะไรก็เลยป้องกันเช่น ความดันโลหิตสูงก็เป็นเหมือนผู้สูงอายุ ก็แต่ว่าไม่มีอาการอะไรที่ รุนแรงเพราะว่าป้องกัน เช่นหมอเตือนว่าควรจะทำอะไรก็เชื่อเพราะนั้นก็เลยทำให้ ร่างกายใช้ได้อยู่ตามปกติในชีวิตประจำวันยังทำงานได้อยู่ข้อสังเกตบางเรื่องที่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เตือนเช่น อายุ เกิน หกสิบ เจ็ดสิบ แล้วอย่าไปเป็นประธานเผาศพนะผมต้องขึ้นบันไดก็ยังทำอยู่ ยังทำอยู่เกือบทุกอาทิตย์แต่งานประจำนั้นทำอยู่เป็นปกติครับ ไม่ไม่ไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงอะไรแต่วัยก็คือวัย <coughs> ก็ต้องยอมรับความจริงวัยมันก็เปลี่ยนไปตามวาระ หูตาคอจมูกก็เปลี่ยนไปตามวาระแต่โดยทั่วไปก็โชคดีว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ พอใช้ได้อยู่มือ มือก็ยังไม่สั่นนะยัง เขียนหนังสือยังเขียนรูปได้อยู่เป็นต้นหรือความจำก็ยังพอใช้ได้อยู่ เพราะนั้นก็เลยยังทำอะไรได้เป็นปกติโดยทั่วๆไปอยู่โดยทั่วไปงานยุ่งฮะ <coughs> งานจะยุ่งถ้าพูดถึงเครียดแบบเครียดนอนไม่หลับเลยไม่มี แต่ว่าถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแต่ว่าโดยทั่วๆไปแล้ว พูดได้ว่างานยังมากกว่าเวลาที่มี ดังนั้นจึงไม่ค่อยมีเวลามานั่งกลุ้มนั่งคิดอะไร เพราะเวลามันไม่พอแล้วเดี๋ยวถึงเวลานอนแล้วก็จะไปเสียเวลาเดี๋ยวก็นอนไม่พอก็เดี๋ยวมีปัญหาเป็นต้นเพราะฉะนั้นถ้าโดยสรุปแต่ละวันแล้วเนี่ยงานที่มีอยู่นั้นนะมากกว่าเวลาที่มี จึงทำให้ต้อง พูดก็คือจึงทำให้ไม่ได้อยู่นิ่งเลย โดยทั่วไปอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงว่าเป็นเรื่องที่ทำต่อเนื่องมา ไม่ได้มาทำตอนอายุมากพูดไปแล้วก็ ทำมาตั้งแต่เป็นเด็กนักเรียนนะ กระโดดโลดเต้นชกลมอะไรพวกนี้ก็ทำอยู่เป็นปกติห้อยหัวโหนบาอยู่วัดก็ยังใช้กำแพงวัดอะไรเนี่ยฮะยังทำอยู่เป็นปกติเดี๋ยวนี้ก็ยังทำอยู่เพราะฉะนั้นคนก็แปลกใจว่าเครื่องออกกำลังกายที่ห้อยหัวนะเขาก็ ทำอะไรผมก็เลยทำให้คนดูว่าเครื่องนี้ออกกำลังกาย ไอ้ที่เขาสัมภาษณ์ไปตั้งชั่วโมงก็เลยหมดความหมายเลย <laughs> ครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยยังทำอยู่เพียงแต่เดี๋ยวนี้เครื่องมือดีขึ้นนะเช่น แทนที่จะใช้บาร์เดียวก็มีเครื่องบล็อกข้อเท้าแล้วก็ยกขึ้นแล้วก็หัวหรือมีโหน มีคณะทำงานเนี่ยก็ทำเครื่องโหนให้ก่อนเข้าห้องทำงานก็มี ห้อยซะหน่อย ก็เลยทำให้ร่างกายยังกระปรี้กระเปร่าอยู่ เขายังไม่เป็นโรคบางโรคที่กลัวเช่นกระดูกทับเส้นประสาท ที่เล่าอย่างนี้เพราะว่าเพื่อนหลายคนเป็น ก็อาจจะเป็นเพราะเราออกกำลังกาย แต่ว่าผมคิดว่าในวัย แปดสิบหก เนี่ยมันพอที่จะพูดสรุปได้บางอย่างนะว่า ถ้าผมเป็นอะไรไปเนี่ย ไม่ต้องมาวิเคราะห์ว่าเป็นโรคอะไร สามารถบอกได้เลยว่าเสียชีวิตเนื่องจากสูงอายุ แต่จริงๆแล้วมันก็ยัง อายุขนาดนี้ก็ยังทำอะไรได้อยู่ ถ้าหากว่าเป็นอย่างที่ถามนะครับ ก็คือเตรียมตัวตั้งแต่ต้นครับ คือออกกำลังกายเท่าที่สามารถทำได้ ไม่ไปเคร่งเครียดเคร่งครัดต้องอย่างน้อย ครึ่งชั่วโมงอย่างน้อยชั่วโมงอะไรไม่ฮะ มีเวลาตอนไหนก็ทำ เช่นก่อนอาบน้ำ สมมุติวันนั้นยุ่งทั้งวัน แต่อย่างน้อยเนี่ยก่อนอาบน้ำเนี่ยต้องกระโดดโลดเต้นหน่อยละ หรือชกลม หรือในรถก็มี ดัมเบลเล็กๆอันหนึ่ง สมมติว่าอยู่ในรถฟังข่าวไปด้วยอะไรด้วย เพราะฉะนั้นการบริหารเวลานี้ต้องถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ของผู้สูงอายุที่มีภารกิจมาก เพราะเรามีเวลาเท่ากับคนอื่น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องนอนเหมือนกับคนอื่น ต้องอะไรต่างๆทำงานเหมือนคนอื่น เพราะเวลาภารกิจมากกว่าคนอื่น จะต้องทำอย่างไร สามารถที่จะทำภารกิจนั้นให้จบได้ อันนี้ก็เรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นไม่สามารถที่จะทำอะไรอย่างหนึ่งอย่างเดียวโดยไม่มีอย่างอื่น เช่นออกกำลังกายมันก็ต้องมีดูข่าว เพราะว่าใช้เวลาหมดไปสมมติหมดไปครึ่งชั่วโมง แต่หมดไปกับออกกำลังกายก็เป็นประโยชน์ แต่ว่าสมมติฟังข่าวด้วยเนี่ยมันก็จะได้เออวันนี้ติดตามข่าวสารได้นะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าจะมีประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์กับคนอื่นบ้างก็คือ การสะสมทุน สุขภาพโดยการ ออกกำลังกายนะ เรื่องอื่นจะไม่พูดอะ เรื่องอาหารการกินก็แล้วแต่ แต่ว่าเรื่อง ออกกำลังกายมันเป็นเรื่องที่เราไม่ต้องใช้เงิน เป็นเรื่องที่สามารถทำได้ทุกคน เพียงแต่ว่าบางทีก็ขี้เกียจ ผมก็ขี้เกียจ บางทีก็ขี้เกียจ แต่ว่านึกขึ้นได้ว่าวันนี้ยังไม่ได้ทำ ก็ต้องฝืนใจทำหน่อย ไปทำสักพักก็ ก็ ก็รู้สึกเออดี นี่ก็เป็นพันธะที่ตัวเองต้องดูแลตัวเอง ก็แล้วก็มีผล ก็เชื่อว่ามีผล เพราะดูจากเพื่อนรุ่นเดียวกัน หลายคนยังถามผมว่าทำไมผมยังทำอะไรได้อยู่นะ ผมว่าส่วนหนึ่งก็เป็นคนตรงไปตรงมา ไม่โกหก เป็นนักการเมืองไม่หลอกชาวบ้าน ไม่ซื้อเสียง ไม่โกง ไม่ทุจริต อะไรที่ทำได้ก็ทำได้ อะไรทำไม่ได้ไม่หลอกชาวบ้าน เพื่อเอาคะแนนเสียงไม่เอา มันนึกอยู่มาได้ตั้ง สิบเจ็ด สมัย ถ้าไปโกหกก็สักหนึ่งสมัยเนี่ย คนเขาจับได้ คู่ต่อสู้เราก็ไปค้นตลอดเวลา นายชวนพูดอะไรเอาไว้ รับปากอะไรไว้ แต่ว่าอันนี้ก็อาจจะทำให้เวลาทำอะไรก็เลย ไม่ค่อยรู้สึกที่จะต้องไป กังวล เพราะว่าทำสิ่งที่ถูกต้องตามความเชื่อ สำหรับเพื่อนๆผู้สูงอายุด้วยกันนะครับก็อย่าไป อย่าไปคิดว่าเราอายุมากแล้วนะเรารอวัน ที่จะจากไปนะผมคิดว่าระหว่างที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยอยากให้ กระตือรือร้นสำหรับการที่รักษาตัวเองอย่าอยู่นิ่งนะอย่าคิดว่าหกสิบเกษียณแล้วไม่คิดทำอะไรลูกหลานก็เหมือนกันอย่าให้พ่อแม่ อยู่นิ่งต้องพยายามให้เคลื่อนไหวตลอดเวลา วิธีนี้จะทำให้ สุขภาพไม่ทรุดโทรม ผมผมเรียนว่า เราไม่ต้องดูไกลความขี้เกียจกับคนนี่เป็นเรื่องปกตินะไม่อยากเคลื่อนไหวไม่อยากขยับ แต่ว่าถ้าไม่ทำเนี่ย มันเหมือนกลไกร่างกายก็จะค่อยๆทรุดลงทรุดลงทรุดลงโดยลำดับเพราะฉะนั้นยังไงก็บรรดาเพื่อนๆผู้สูงอายุถ้าได้ทราบที่ผมพูดแล้วก็ขอกรุณาว่าอย่าอยู่กับที่นะครับพยายามขยับเขยื้อนตลอดเวลา เหนือสิ่งอื่นใดก็พยายามอยู่กับธรรมชาติ พี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดนะโชคดีฮะ โชคดีเราอยู่ในเมืองที่อากาศดีแต่พี่น้องในกรุงเทพเนี่ย อากาศจมอยู่ในคนหลายล้านคน มันหายใจอากาศเดียวกันเรามองไม่เห็นเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นพี่น้องในบ้านนอกเนี่ยถือว่าโชคดีอย่าเสียโอกาสโชคดีนั้นไปนะ เพราะพูดง่ายๆก็คืออยู่กับธรรมชาติที่ดีแล้วอย่าจมอยู่กับที่โดยไม่ลุกออกไปไหนมาสูดอากาศสูดแดดรับแดดนะสำหรับพี่น้องในกรุงเทพผมก็รู้สึกเห็นใจที่เราต้องอยู่ในสภาพของอากาศเช่นนี้แต่ว่ายังไงก็ตามก็ขอให้กำลังใจว่าดูแลสุขภาพครับ